สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวกันย์ลัคนากันย์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนสิงหาคม สองพันหกสิบห้า นี้ เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่ง แล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวก ถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของตัวคุณกันบ้าง ไพ่ใบแรกสำหรับตัวคุณได้ราชินีถือถ้วยนะครับ แล้วก็เป็น Four of Pentacles อ่ะ Four of Pen Four of Cup แล้วก็ Seven of Cup นะครับ เป็นไพ่ The Emperor นะครับ แล้วก็เป็น Five of Cup Nine Eight of Swords Eight of Cup มีแต่ไพ่ Negative เยอะมากเลย แล้วก็ไพ่ The Temperance Five of Swords ไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่หนึ่งถ้วยนะครับ อิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่ Eight of Wands ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาอ่านพลังงานกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของโชคลาภสำหรับชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์กันบ้างนะครับ ว่าจะมีโชคลาภเป็นยังไงกันบ้าง ขอไพ่โชคลาภให้กับชาวกันย์ลัคนากันย์ด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับ ได้เด็กถือเหรียญ แล้วก็ได้ไพ่สองเหรียญ ไพ่ใบสุดท้ายได้เจ็ดดาบนะครับ ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาอ่านพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไม่ต้องกังวลมากเกินไปนะสำหรับชาวกันย์ ไพ่ใบแรกสำหรับชาวกันย์นะครับ ได้ไพ่ Four of Cups เกิดขึ้น Four of Cups เนี่ยแปลว่าตัวคุณเองนะครับ อาจจะมีความคิดมีจินตนาการ มีความรู้สึกกับในเรื่องของอารมณ์ มีในเรื่องของความเซนซิทีฟง่ายง่ายนิดหนึ่งกับในเรื่องของภาวะอารมณ์ อาจจะทำให้ชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์เนี่ยมีความรู้สึกเบื่อหน่ายนิดหนึ่งกับในเรื่องของสิ่งรอบตัว อาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจนะครับ อาจจะมีความคาดหวัง ดังนั้นชาวกันย์ลัคนากันย์ไม่ควรคาดหวังตั้งแต่ช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาเลยนะครับ ว่าทุกอย่างมันจะเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยครับ เราต้องพยายามปรับเปลี่ยน mindset ของตัวเราเอง เพราะว่าไพ่เนี่ยขึ้น Four of Cups เกิดขึ้น แปลว่าเราอาจจะมีความรู้สึกแบบคิดอะไรทำอะไรเนี่ยค่อนข้างแบบเอาง่ายๆ perfectionist พูดง่ายๆคือชาวกันย์ลัคนากันย์จะค่อนข้าง perfectionist เป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนมองอะไรต้องเป๊ะต้องดูดีต้องทุกอย่างต้องโอเคต้องแบบดีในสายตาของคุณ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมันอาจจะไม่ได้ดีในสิ่งที่คุณคิด ดังนั้นไพ่บอกว่า มี Five of Cup เกิดขึ้นด้วย Four of Cup กับ Five of Cup มาปรากฏนะครับ มันเป็นไพ่ negative ก็จริงนะ แต่คุณฟังก่อน แค่คุณอย่าเพิ่งคาดหวังกับสิ่งที่มันดีเกินไป เพราะว่าอะไรครับห้าถ้วยมันแปลว่าบางทีแล้ว เราอาจจะรู้สึกผิดหวังมาเยอะ หรือเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับไม่ได้รับการเติมเต็มเท่าที่ควร เราเลยมีความคาดหวัง พอการคาดหวังเสร็จแล้วมันไม่เป็นไปดังที่เราต้องการ มันไม่เป็นไปตามสิ่งที่เราต้องการ มันอาจจะมีความเสียใจได้นะครับ เพราะมีห้าถ้วย แต่ห้าถ้วยไม่ได้เป็นไพ่ที่แบบเหมือนเลวร้ายขนาดนั้น เพราะห้าถ้วยเนี่ยแปลว่าบางทีแล้วถ้าเราจมอยู่ในอดีต ในสามถ้วยที่มันพังไปเนี่ย เราไม่ได้มองสองถ้วยข้างหลัง ถ้าเรามองหันไปกับ ดูนะครับสองถ้วยข้างหลัง มันอาจจะทำให้ตัวคุณสามารถฟื้นฟูภาวะจิตใจได้จากไพ่ Eight of Cup เกิดขึ้น เพราะว่าหนึ่งถ้วยมันแปลว่าความหวังใหม่ที่คุณจะได้รับ มันกำลังจะมีแนวโน้ม มีทิศทางที่ดี ขอให้คุณพยายามปล่อยวางกับความรู้สึกจากไพ่ห้าถ้วยอะไรที่มันเป็นอดีต อะไรที่มันเป็นความรู้สึกแย่ๆ อะไรที่มันเป็น negative คุณควรจะต้องปล่อยวางความรู้สึกเหล่านั้น แล้วเริ่มต้นกับความรู้สึกดีๆ กับชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะหนึ่งถ้วยมันแปลว่าตัวคุณเองจะค่อยๆมีโอกาส มีแนวโน้ม มีทิศทางที่ดีขึ้น ขอให้คุณนะครับ ต้องรู้จักในการที่จะเปลี่ยนแปลง แล้วก็มองโลกในแง่ดีมากขึ้น ห้าถ้วยแปลว่าบางทีเราอาจจะจมอยู่ในอดีต อาจจะมองอยู่กับในสิ่งที่เสียหาย สิ่งที่มันไม่ได้ตอบโจทย์ สิ่งที่มันรู้สึกไม่โอเคเนาะ เราอาจจะเป็นประมาณนั้น เพราะว่าช่วงนี้เราอาจจะเซนซิทีฟง่ายนะครับ มีไพ่เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยเนี่ยคือมันเป็นสองด้าน ด้านแรกแปลว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกเหมือนแบบมีจินตนาการ มีความคิดกว้างไกลนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของ แรงคิดแรงปรารถนาที่ดี แต่ถ้าเกิดเป็นในทางที่ร้ายแปลว่าคุณอาจจะวิตกกังวล เครียดกังวลนะครับ เลือกไม่ถูกว่าจะเลือกอะไรดี เพราะเจ็ดถ้วยมันมีตั้งเจ็ดใบอ่ะ มันเป็นไพ่ของการที่เราอาจจะเหมือนกำลังสับสนกำลังงงงวยกับสิ่งที่เรากำลังเผชิญหน้ากับมัน เราก็เลยรู้สึกว่าทุกอย่างมันดูยากแล้วก็ลำบากเหลือเกิน มันทำให้ตัวคุณอ่ะค่อนข้างอาจจะมี mindset หรือมีในเรื่องของความรู้สึกที่อ่อนไหวแล้วก็เซนซิทีฟง่ายนะครับ เพราะว่าอันนี้ไม่ได้ดั่งใจ อันนั้นก็ไม่ได้ดั่งใจ อันนี้ก็ไม่ได้ดั่งใจ เพราะเราอาจจะเอาใจเราไปผูกติดกับในเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเกินไปนะครับ แล้วก็คาดหวังเกินไป ดังอย่างที่บอกว่าข้างต้นเลยว่าอย่าคาดหวังตั้งแต่แรก ทำอะไรก็แล้วแต่อย่าคาดหวังนะครับ แล้วก็อย่า perfectionist อย่าพยายามมองอะไรให้มันเป็นแบบเป๊ะทุกอย่างอย่าทำอะไรที่มันรู้สึกว่ามันดิ้นไม่ได้ มันปรับไม่ได้แบบนั้นอ่ะ อันเนี้ยคุณจะมาผิดทาง แต่ถ้าเกิดคุณรู้จักที่จะปรับทิศทาง รู้ที่จะมีการที่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันจะทำให้ตัวคุณสามารถเปลี่ยนแปลงไปแนวโน้มทิศทางที่ดีได้ เพราะมีไพ่ The Temperance The Temperance เนี่ยแปลว่าสังเกตดูว่าคุณจะเห็นหน้าไพ่นะครับ มีเทพีคนนี้กำลังเทน้ำกับไฟให้เข้ากัน โดยมีสะพานสายรุ้งเชื่อม สายรุ้งตรงนี้นะครับ มันมีปริศนาซ่อนอยู่ น้ำกับไฟก็คือสิ่งที่ไม่เข้ากัน ถูกไหม น้ำจะถูกดับ ไฟไป ดังนั้นเนี่ยมันมีสายรุ้งขึ้นมาเนี่ยมันแปลว่าการรอมชอม การเข้าใจ การปรับรูปแบบ การพยายามเหมือนอารมณ์อร่วยกันอะพยายามมองโลกในแง่ดีกว่านี้ อย่ามัวแต่การมองในอดีต อย่ามองแต่ในสิ่งที่มันเป็นนกาทีฟ ให้เราพยายามมองอะไรไปข้างหน้า แล้วพยายามเติบโตพัฒนาในสภาวะจิตใจของตัวเราเอง แล้วคุณจะได้การเริ่มต้นใหม่ที่ดีจากไพ่หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยมันคือไพ่ของความหวังใหม่ มันคือความรู้สึกดีๆที่คุณจะได้รับการเติมเต็มนะครับ แล้วอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่มันเป็นสิ่งแย่ๆ สิ่งที่เราอาจจะถูกหักหลังนะครับ มีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน มีปัญหากับในเรื่องของเจ้านาย หรือมีปัญหากับบุคคลอื่นๆ อันเนี้ยเราก็ต้องค่อยๆ อย่างที่บอกว่าค่อยๆหลอมชอมเนาะ ค่อยๆแก้ไขไปทีละอย่างทีละเรื่อง ถ้าเราไม่ชอบเขาหรือเขาไม่ชอบเราก็ต่างคนต่างอยู่ซะนะครับ แต่บางคนบอกว่า อาจารย์หนูอ่ะก็อยู่ของหนูอยู่ดีๆนะ แต่เขาก็มาหาเรื่องอยู่ไม่หยุดอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมครับ ก็แสดงว่าเขาก็คงเป็นคู่กรรมคู่เวรของเรานั่นแหละ เราก็ต้องพยายามปรับก่อนอยู่ที่ นิ่งของตัวเองก่อน แต่ถ้าทำทุกอย่างแล้วมันไม่ดีขึ้น เราก็ควรที่จะต้อง move on นะครับ เราอาจจะต้องพยายาม protect ตัวเอง โดยการที่เราก็ต้องหาสิ่งอื่นๆมาทดแทน มาอาจจะต้องแบบคุยกับเจ้านายให้เจ้านายช่วยเรา หรือถ้างั้นเราก็อาจจะต้องเปลี่ยนงานก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราทำงานอยู่ที่นั้นแล้ว รู้สึกว่าไม่สบายใจไม่เป็นตัวของตัวเอง มันจะทำให้ตัวคุณเสีย mindset แล้วคุณก็จะไม่อยากไปทำงาน แล้วคุณก็จะมีผลกระทบต่อในเรื่องของการงาน แล้วคุณก็จะค่อนข้างแอนตี้กับองค์กรนั้นนะครับ ทั้งที่คุณอาจจะมีปัญหากับคนแค่บางคน แต่เราจะรู้สึกว่าเราไม่อยากไปทำงานตรงนั้นแล้วอะไรประมาณนี้ ดังนั้นคุณควรจะต้องออกมาจากสิ่งเหล่านั้น เพราะมันมีไพ่ The Temperance อยู่ The Temperance เนี่ยแปลว่าตัวคุณเองจะต้องมีการปรับเปลี่ยน มีการเปลี่ยนแปลง บางคนอาจจะมีการจบนะครับ เพราะว่าคุณอาจจะรู้สึกว่ามืดแปดด้านกับการที่ต้องรับมือ หรือมืดแปดด้านกับสิ่งที่เราจะต้องเผชิญหน้ากับเขานะครับ เราเลยรู้สึกว่าแบบเราทำตัวไม่ถูก เราไม่รู้จะทำยังไง เราหาทางแก้ไม่ได้ เราอยู่นิ่งของเราแล้วนะครับ เราไม่ไปยุ่งอะไรกับเขาแล้ว แต่เขายังมายุ่งกับเรา และเขาก็ยุ่งไม่หยุดแบบนั้นเป็นต้น อันนี้ก็คือบอกว่าทนก่อน ถ้าทนไม่ได้จริงๆ คุณก็ต้องเปลี่ยนงานนะ เพราะว่าไพ่บอกว่าถ้าเกิดคุณทำอะไรไม่ได้จริงๆ มืดแปดด้านแล้วอ่ะ อืม ขอให้เจ้านายช่วย เจ้านายก็ช่วยไม่ได้อะไรแบบเนี้ยครับ เราก็ควรที่จะต้อง protect ตัวเอง โดยการที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงและ move on เดินหน้าไปนะครับ เดินไปหาสิ่งที่ดีกว่า เพราะว่าอะไรครับ เพราะในสิ่งที่ตัวคุณเองอาจจะดีอยู่ในองค์กรนี้ก็จริง แต่ สภาวะจิตใจของคุณน่ะมันย่ำแย่เห็นไหมเนี่ยขึ้นสภาวะจิตใจทั้งนั้นเลยคุณจะมีความหวังใหม่และดีขึ้นต่อเมื่อคุณต้องเจอกับอะไรที่ดีขึ้นจากในเรื่องของหนึ่งถ้วยมันมีไพ่หนึ่งไม้ด้วยแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นในเรื่องของงานใหม่หรืออาจจะได้ในลักษณะของการที่มีโอกาสจะได้งานนะครับสำหรับชาวกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวดาวพุธเนี่ยเขาก็เป็นเกษตรบดีนะครับอยู่ในเรือนการงานแล้วก็ลงมาในที่เรือนลาภะอีกแปลว่าคุณมีโอกาสมีโชคมีลาภในเรื่องของการงานที่ดีได้หรืออาจจะมีการเติบโตมีการพัฒนาในเรื่องของสายงานของคุณหรืออาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางของการที่ได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งแต่คุณเองจะต้องพยายามจัดการปัญหาตรงนี้ให้ได้ก่อนถ้าเกิดใครที่กำลังมีปัญหาอยู่นะครับคุณก็อาจจะได้ในลักษณะของงานใหม่หรือมีการเริ่มต้นในเรื่องของงานใหม่ที่ดีขึ้นแล้วก็สามารถโชว์ศักยภาพของตัวคุณเองได้ประสบความสำเร็จมีไพ่ The Emperor เกิดขึ้นด้วย The Emperor แปลว่าขุนศึกแปลว่าคุณเองมีโอกาสเติบโตในสายงานหรือมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งนะครับอย่างที่บอกไปแล้วก็อาจจะเติบโตในสายงานอะไรต่างๆแบบเนี้ยประสบความสำเร็จดีมากๆนะครับ The Emperor เนาะก็แปลว่าคุณจะมีความหวังใหม่ที่ดีกว่าแล้วก็สามารถที่จะเติบโตและพัฒนาในองค์กร ที่ตัวคุณอยู่หรือจะเป็นการเปลี่ยนงานแล้วก็ดีในที่อื่นก็ได้เช่นกันนะครับมันก็มีอยู่ที่ว่ายังไงก็ยังมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีกับในเรื่องของการงานแต่ในเรื่องของสภาวะบุคคลหรือสภาวะของ การทำงานร่วมกับบุคคลอื่นอาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเนาะทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างไพ่หลักเนี่ยไม่ได้ขึ้นการเงินแต่ไพ่โชคลาภเนี่ยขึ้นการเงินมาสองใบนะครับ ก็การเงินของคุณก็อาจจะต้องหมุนเงินนิดนึงแต่โดยภาพรวมแล้วก็มี เด็กถือเหรียญอยู่แปลว่าใครที่มีเงินเก็บคุณก็ยังสามารถหมุนเงินได้ดีนะแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีเงินเก็บอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะคุณอาจจะเดือนชนเดือนนะหรืออาจจะแบบเหมือนขาดสภาพคล่องไปในบางครั้งอันนี้ก็ต้องระมัดระวังได้อาจจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะหน่อยอันนี้คือมีไพ่เจ็ดเจ็ดดาบเนาะค่าครองชีพก็สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็ต้องพยายามบริหารจัดการ management ในเรื่องของการเงินนิดนึงนะครับโดยภาพรวมแล้วคือมันไม่ได้แย่นะครับการเงินเนี่ยแค่อาจจะเดือนชนเดือนไม่ถึงกับแบบติดขัดสะดุดแล้วแบบเป็นหนี้เป็นสินนะไม่ถึงขนาดนั้นแค่อาจจะมีการขาดสภาพคล่องในบางครั้งเล็กๆนะครับแต่ก็ยังหมุนได้เพราะว่าสองเหรียญคือการหมุนเงินได้อย่างดีนะครับหมุนเงินได้ดีมากนะสองเหรียญแต่ว่ามันแค่ไม่เหลือเก็บเท่านั้นเองหรืออาจจะเหลือเก็บบ้างเล็กน้อยก็คือเด็กถือเหรียญก็คือเก็บเล็กๆน้อยๆไปออมไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันเศรษฐกิจไม่ดีนะครับแล้วก็ค่าครองชีพก็สูงเราก็ต้องพยายาม management ในเรื่องของการเงินเนาะไพ่เจ็ดดาบคือการ management ก็ได้นะครับ เรื่องของลาภลอยมีโอกาสถูกรางวัลไหมมีแต่เป็นรางวัลเล็กๆอาจจะเป็นเลขท้ายสามตัวนะครับหรือเลขท้ายสองตัวแบบนั้นเป็นต้นมีไพ่เจ็ดดาบแปลว่าชาวกันลัคนากันอาจจะอยากเสี่ยงโชคเยอะนิดนึงเนาะช่วงนี้แล้วก็อาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มของการถูกรางวัลเนี่ยอาจจะมาจากเด็กนะครับเด็กอาจจะให้โชคให้ลาภกับตัวคุณนะและอาจจะเป็นเลขที่กลับนะครับเช่นสมมติว่าคุณซื้อเลขอะไรไปควรจะกลับอีกเลขหนึ่งด้วยมันถึงจะมีโอกาสมีแนวโน้มของการถูกรางวัลได้นะครับอันนี้ก็ลองกลับตัวเลขดูแล้วก็อาจจะต้อง management ในเรื่องของการทำการลงทุนด้วยนะครับแล้วก็รับความเสี่ยงด้วยเพราะว่ามีเจ็ดดาบบางทีเนี่ยได้มันก็พอได้นะแต่เสียบางทีเนี่ยมันไม่คุ้มเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเจ็ดดาบมันคือความเสี่ยงนะที่คุณจะยอมรับมันถ้าคุณยอมเสี่ยงได้คุณก็ลงทุนได้นะครับแต่ถ้าคุณยอมเสี่ยงไม่ได้เนี่ยอันนี้ก็อาจจะต้องแบบดูในสินทรัพย์อื่นก็ได้เนาะเช่นลงทุนในกองทุนรวมนะครับหรือคริปโตหรือในเรื่องของหุ้นก็ได้แต่คริปโตตอนนี้เป็นช่วงขาลงเนาะใครเก็บยาวได้แต่ใครเก็บสั้นอันเนี้ยต้องระมัดระวังนิดนึงแต่หุ้นไทยนะครับแล้วก็กองทุนรวมอันเนี้ยยังพอได้นะอย่างน้อยคุณลงทุนปีนี้ขาดทุนแต่คุณยังได้ในเรื่องของปันผลนะครับในเรื่องของหุ้นหรือกองทุนก็ไปซื้อในหุ้นปันผลกองทุนปันผลก็ยังได้รับผลตอบแทนได้นะครับอันนี้มันก็ยังไม่เสียเปล่านะพอมันขึ้นไปแล้วก็ขายมันก็ยังได้กำไรได้จากในเรื่องของกองทุนแล้วก็หุ้นได้นะครับอันนี้ลองไปจัดสรรดูหรือจะเก็บเก็งทองนะครับทองคำก็ได้ก็ยังเป็นสินทรัพย์ทางเลือกที่ยังทำให้ตัวคุณนั้นมีในเรื่องของโชคลาภตรงนี้ได้นะครับลองนำไปปรับประยุกต์ใช้ลองมองดูในเรื่องของ การลงทุนในสินทรัพย์กระจายการลงทุนไปที่อื่นบ้างอย่าซื้อแต่ลาภลอยอย่างเดียวนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ